ด่วนมาก สามสิบห้า จังหวัดหนักมาก อีสานโดนเข้าแล้ว ราวกับหิมะถล่ม พายุฤดูร้อนวันนี้หนักแรงกว่า อีสานตะวันออก หกสิบห้า จังหวัดมาครบชุด ทั้งฝนลมลูกเห็บพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรรุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง พื้นที่เสี่ยง สีแดงสีเหลือง พื้นที่เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ เก้า เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในการแจ้งเตือนทุกวันไม่ได้แจ้งเตือนเล่นๆนะครับ มันจะมีเค้าโครงของฝน มันจะมีเค้าโครงของความเสียหาย จากในด้านของโมเดลที่โชว์เข้ามา ดังนั้นต้องมีการแจ้งเตือน บางพื้นที่ก็สมหวัง บางพื้นที่ก็ผิดหวัง ในช่วงแรกในด้านของพายุฤดูร้อน ไม่ครอบคลุมในทุกพื้นที่นะครับ ต่อมานะครับในด้านของการกระจายตัวของฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น และคาดว่ากรมอุตุจะออกประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ หลังจากกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งในช่วงนี้การแจ้งเตือนในด้านของพายุฤดูร้อน ก็ไม่สูญเสียหายเปล่านะครับ ก็เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ส่วนในบางพื้นที่ที่ไม่ได้รับผลกระทบ เรียกกันได้เลยนะครับว่าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตา พื้นที่ที่เกิดความเสียหายก็น่าเห็นอกเห็นใจกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้ บริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำพอง สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บถล่มนะครับ ซึ่งภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นภาพเหตุการณ์ในด้านของพายุลูกเห็บถล่ม ซึ่งขาวโพลนไปทั่วอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของเมื่อวานนี้ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหตุการณ์ดังกล่าวนอกจากพายุลูกเห็บแล้ว ยังมีลมกระโชกแรง พัดต้นไม้หักโค่น ล้มขวางทางการจราจร อย่างที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ นอกจากนั้นแล้วในวันนี้ ยังคงแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนกันในวันนี้นะครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีเหลืองเฝ้าระวังในวันนี้ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี เฝ้าระวังพายุฤดูร้อน พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และพายุลูกเห็บนะครับ เนื่องจากสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในวันนี้ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากจะมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ พัดเข้ามาปกคลุมตลอดช่วง สาม วัน คือในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในด้านของแนวลมพัดสอบ ก็จะทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือทางตอนล่าง ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ทำให้บริเวณดังกล่าว มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร เตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง ส่วนในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคม จะมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ โดยในช่วงแรกนะครับ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณพื้นที่ จังหวัดลพบุรี สระบุรี อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากนั้น หกถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หกถึงเจ็ด พฤษภาคม บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง หกถึงเจ็ด พฤษภาคม บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก หกถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ดังนั้นขอทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งนะครับ ในด้านของฝนก็มีเข้ามาตลอดทั้งช่วง ตั้งแต่ในช่วงวันที่ ห้า จนถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้น สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนกันอย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของการแจ้งเตือนฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ห้าถึงหก พฤษภาคม บริเวณพื้นที่ที่ฝนมากที่สุด ในวันนี้จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน สิบเปอร์เซ็นต์ และเฝ้าระวังพายุลูกเห็บ พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง บริเวณพื้นที่ ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางเฝ้าระวังพายุลมกระโชกแรง บริเวณภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครปริมณฑล พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ โดยจะมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี อุทัยธานี กาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาและสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ